โอเค ก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มีซอง Wallet มาแจกกันอีกแล้วนะครับทุกคนสำหรับการรับซอง Wallet ในวันนี้นะครับก็กรอกโค้ดเนาะแล้วก็กดได้เท่าไหร่ก็รับไปเลยนะครับนี่แล้วก็กรอกโค้ดเสร็จนะครับ ก็กดนะอย่างอันนี้ผมได้15 บาทก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับย้ำนะครับว่าซองเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับทุกคนก็รีบมากดรับแล้วกันนะน่าจะมี150หรือว่า180ซองนี่แหละนะครับเป็นการสุ่มเงินตั้งแต่ อยู่ที่1ถึง150 บาทด้วยกันนะสำหรับโค้ดตอนแรกเนี่ยผมจะเบลอไว้ก่อนนะครับก็สามารถรับชมคลิปต่อไปได้นะเดี๋ยวโค้ดเนี่ยผมจะแนบไว้ในคลิปนะครับ คราวนี้หลังจากที่เรากดถอนเงินเข้า wallet ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอประมาณไม่เกิน10 นาทีนะครับได้รับเงินเข้า wallet อย่างแน่นอนนะครับคราวนี้คนไหนที่จะรับนะครับจะมีวิธีการรับอย่างไรใช่ไหมครับการรับเนี่ยต้องมารับในแอปที่มีชื่อว่า Go Daily นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกดแลกรับนะอันนี้ผมกดไปแล้วนะครับมันกดไม่ได้นะก็ขออนุญาตกดกลับออกมาหมดเลยนะครับคราวนี้นะครับการแลกรับต้องมารับในแอป Go Daily นะครับคนไหนที่มีแอป Go Daily อยู่แล้วก็สามารถไปดูโค้ดแล้วก็กรอกรับได้เลยนะครับสำหรับคนไหนที่ยังไม่มีแอป Go Daily นะครับเพื่อนๆเนี่ยต้องไปดาวน์โหลดติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะแล้วก็ใช้ Facebook ในการล็อกอินเข้ามานะครับสำหรับลิงก์ในการดาวน์โหลดโดยตรงจากGoogle Play นะครับก็เดี๋ยวผมจะแนบไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จนะครับก็ให้ใช้ Facebook ในการล็อกอินเข้ามาในแอปได้เลยนะครับคราวนี้นะครับหลังจากที่เราล็อกอินมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะรับเงินได้อย่างไรนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยทำตามนี้ต่อได้เลยนะครับการรับเงินนะครับให้เราเนี่ยมาในหน้าบัญชีนะครับในหน้าบัญชีของเรานะ นี่นะครับทุกคนอยู่ด้านล่างนะครับขวามือสุดเลยนะด้านล่างตรงนี้นะครับ พอเรากดมาแล้วนะครับให้ทุกคนสังเกตตรงคำว่าโค้ดอั่งเปานะให้ทุกคนเนี่ยกดไปตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเรากดเข้าไปนะครับสำหรับลิงก์สำหรับโค้ดนะโค้ดอั่งเปานะครับก็เดี๋ยวผมจะ ขึ้นไว้ให้นะครับจะวางไว้ให้นะก็โค้ดนี้เลยนะครับ 88KGG นะครับแล้วก็มากดแลกรับ ถ้าเกิดซองยังไม่หมดก็จะสามารถกดแลกรับได้นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยกรอกเบอร์ wallet เพื่อถอนเงินเข้า wallet ได้ทันทีเลยนะเป็นการสุ่มเงินตั้งแต่1ถึง150 บาทนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิด คนไหนที่กดรับไม่ทันนะครับซองหมดก่อนก็จะได้เหรียญในแอปนี้แทนนะครับซึ่งเหรียญตรงนี้เนี่ยก็สามารถนำไปแลกเป็น wallet ได้เหมือนกันนะครับต่อมานะครับในส่วนของผู้ใช้งานใหม่นะครับเพื่อนๆสามารถทำการถอนเงินเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับอีก1 wallet นะครับเป็นเงินเริ่มต้นที่ผู้ใช้งานใหม่ทุกคนสามารถถอนได้จากแอป Go Daily นะครับการถอนเงินจะทำอย่างไรนะครับก็ให้เราเนี่ย กดมาตรงคำว่าภารกิจนะครับทุกคนด้านล่างนะดูตามได้เลยนะครับตามลูกศรนะครับพอเรากดมาแล้วนะครับตอนแรกทุกคนตรงนี้เนี่ยอาจจะยังไม่มีเหรียญนะครับก็ไม่เป็นไรนะกดไปได้เลยนะครับ เรากดไปนะครับ พอเรากดมาเรียบร้อยนะครับ นี่มันจะมีในส่วนของโบนัสพิเศษนะครับ ยอด1 wallet ตรงนี้นะ เป็นยอดที่ทุกคนผู้ใช้งานใหม่ทุกคนสามารถถอนได้นะครับ แล้วก็พอเรากดไปแล้วก็มาเลือกตรง True Money Wallet นะ แล้วก็มากดยืนยันการแลกรับ จากนั้นก็กรอกเบอร์ True Money Wallet แล้วก็กดแลกได้เหมือนเดิมเลยนะครับ คราวนี้นะครับ นอกจากการรับ1 wallet ตรงนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถ มาเก็บคะแนนในแอป GoDaily นะครับ เพื่อทำการถอนยอด 10 บาทต่อได้ทันทีเลยนะครับ ก็ ไปดูกันนะครับว่าจะทำอย่างไรได้บ้างนะ เพื่อจะหาคะแนนอยู่ที่ 1 ล้านคะแนนนะครับ เพื่อมาแลกเป็น True Money Wallet 10 บาทนะครับ ก็ดูตามได้เลยนะครับ สำหรับ True Money Wallet นะครับ 10 บาทตรงนี้นะครับ ก็ให้เราเนี่ยเข้ามาดูที่ ตรงคำว่าตรงนี้นะครับ ภารกิจนะ ทุกคนจะมาเจอหน้าหลักแบบผมแบบนี้นะครับ ภารกิจตรงนี้หมายถึงอะไรนะครับ ภารกิจตรงนี้จะเป็น ภารกิจต่างๆที่ทางแอปเขาได้กำหนดขึ้นมานะครับ ว่าให้เราทำอะไรได้บ้างนะครับ เพื่อจะได้รับเหรียญมานะครับ อย่างแรกก็จะเป็นในส่วนของการ ล็อกอินรายวันนะครับ ตรงนี้ก็ 1-7 วันเนอะก็จะได้รับเหรียญตามนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของผู้ใช้งานใหม่นะครับ จะมีภารกิจมือใหม่ด้วยนะครับ ก็สามารถ ทำได้เลยนะ จากนั้นถ้าเกิดเราทำหมดแล้วเนี่ยภารกิจมือใหม่ก็จะหายไปนะครับ คราวนี้นะครับหลังจากภารกิจมือใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ จะมีภารกิจรายวันที่ทางแอปจะ refresh ใหม่ให้ทุกวันนะครับ เราก็สามารถมาทำได้ทุกวันเลยเนาะจะเป็นพวกการดูวิดีโอนะครับ การอ่านบทความ การอ่านข่าวนะครับ แล้วก็การแชร์ไปยังไลน์นะครับ คราวนี้นะครับในการหาเงินกับเจ้าตัวแอป GoDaily นะครับ จะมี 3 ฟังก์ชันด้วยกันนะอันแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของการดูวิดีโอนะครับ คล้ายๆคลิปใน TikTok นะครับ อันต่อมานะครับจะเป็นการดูวิดีโอใน YouTube นะครับ ก็เป็นช่องต่างๆนะ เราก็สามารถมาดูได้ทั้งเพลงทั้ง ยูทูบเบอร์ช่องต่างๆ ที่ทำคอนเทนต์ดังๆ เพื่อนๆก็สามารถมาดูได้ในแอป GoDaily นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยจะเป็นบทความนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ก็เป็นพวกข่าวสารต่างๆนะครับ สามารถเลือกหมวดหมู่ด้านบนได้นะ ไม่ว่าจะเป็นบันเทิงสังคมกีฬาเศรษฐกิจและอื่นๆนะครับ ก็สามารถไปเรียกดูได้นะ หรือว่าจะดูที่เขาแนะนำตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับในวันนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ ลิงก์ซอง wallet ด้วยนะ เดี๋ยวทุกคนก็สามารถกด ไปรับตามช่องตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็พอกดไปแล้วมันจะเด้งไปอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็ลิงก์จะอยู่ใต้คำอธิบายของคลิปนั้น แล้วก็ใต้คอมเมนต์ของคลิปนั้นนะครับ ก็สามารถไปกดรับได้เลยนะครับ วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะได้ทั้งซอง wallet แล้วก็ รับกิจกรรมจากแอป GoDaily ได้ทันด้วยและกันนะใครชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ